สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเทมเพลต progress bar แบบนี้นะครับ อ่า ที่มันจะขึ้นขึ้นอยู่ข้างล่างเนี่ยตอนเนี้ย อ่า ประมาณนี้นะ แล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยยังสามารถแก้ไขได้เองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันใช้งานยังไง แล้วมันแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับ ไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับอ่ะก็ก่อนอื่นครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มาก่อนนะ ก็จะเป็นไฟล์นี้ ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะอยู่ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้นะครับทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะ ให้เพื่อนๆดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีรหัสขึ้นมาแล้วก็เอามาใส่ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้ามาเลยนะ อ่าดับเบิลคลิกเข้ามาอีก แล้วก็อ่าในตัวนี้เนี่ยจะเป็นสองไฟล์ตัวนี้นะสองไฟล์เนี่ยไฟล์แรกเนี่ยอย่างที่ผมเขียนไว้เนี่ยจะแตกต่างกันที่สัดส่วนของไฟล์นะ ก็คือไฟล์แรกอันนี้เนี่ย สองจุดหนึ่ง เนี่ยจะเป็น สิบหกต่อเก้า แล้วก็ สองจุดสอง เนี่ยจะเป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ หนึ่งต่อหนึ่ง นะอ่าก็ให้เพื่อนไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ มาที่โปรแกรม Premiere Pro แล้วเนี่ยให้เพื่อนมาที่แถบกราฟิกด้านบนนะ หาคำว่ากราฟิกแล้วเปิดขึ้นมานะ แล้วก็ให้เพื่อนทำการลากไฟล์ที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมาเนี่ยลากมาใส่ในแถบนี้ได้เลยนะ ลากมาใส่แล้วรอกระพริบนิดนึงอ่ามาแล้ว แล้วก็ให้เพื่อนทำการเลื่อนหานะ นี่ครับจะเป็นไฟล์นี้นะ Progress Bar สองจุดหนึ่ง นะ แล้วก็ สองจุดสอง นะ ลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราได้เลยนะ เพื่อนๆตัดงานที่สัดส่วนอะไรก็ลากที่สัดส่วนนั้นมานะ อย่างของผมเนี่ยตอนนี้เปิดที่ สิบหกต่อเก้า ผมก็จะลากไฟล์นี้ลงมา สิบหกต่อเก้า ถ้าเกิดเพื่อนๆตัดที่ สิบหกต่อเก้า เนี่ย แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆลากเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง มาเนี่ย มันก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ หนึ่งต่อหนึ่ง เนี่ย มันก็จะเป็นแค่สี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้นะ อันนี้ใช้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้โปรเจกต์ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง หรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย เพื่อนๆค่อยลากเป็นตัว หนึ่งต่อหนึ่ง มานะ นี่ครับ หนึ่งต่อหนึ่ง ตัวนี้ แต่ผมจะลากเป็น สิบหกต่อเก้า มาให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ก็คือจะเป็นตัวนี้ อ่า แล้วก็วิธีการใช้งานใช่ไหมอ่า สมมุติเพื่อนๆตัดงานไปที่เท่าไหร่ก็ช่างนะ ไอไฟล์เทมเพลตของผมเนี่ย เดี๋ยวผมบอกก่อนว่าผมสร้างมาที่ ถ้าผมจำไม่ผิดผมสร้างมาที่ ห้า นาทีนะ อ่า ผมสร้างมาที่ ห้า นาที แล้วก็สำหรับวิธีการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาบอกหลังจากที่ผมแนะนำเรื่องการปรับแก้ไขตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยดูวิธีการใช้งานนะ สำหรับบางคนเนี่ยที่อาจจะบอกว่า เออ เราอาจจะตัดงานไม่ถึง ห้า นาทีบ้าง หรือตัดงานไม่ใช่ระยะเวลา ห้า นาที เราตัดแค่ หนึ่ง นาที สอง นาทีอย่างเงี้ย ทำยังไง เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะ เราก็มาที่ การแก้ไขก่อนแล้วกันนะ วิธีการแก้ไขเนี่ยก็คือให้เพื่อนกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยแหละ แล้วมันก็จะเด้งมาที่หน้า Edit นะ ผมก็ใส่การปรับแก้ไขตั้งค่ามาหลายอย่างเหมือนกันนะ อย่างเช่นขนาดเส้นเนี่ยอ่าลองเลื่อนดูก็ได้ หลายๆคนเนี่ยจริงๆอาจจะคิดว่าเราอาจจะทำเองก็ได้ จริงๆเพื่อนๆทำเองก็ได้ของพวกนี้ แต่สำหรับบางคนที่ไม่อยากทำเองหรือทำเองไม่เป็นอะไรเงี้ย ก็เอาไฟล์เทมเพลตพวกนี้ไปใช้ได้ ผมก็ทำมาให้เพื่อนๆโหลดไปใช้ฟรีๆนะ จริงๆมันก็ทำเองได้ไม่ยากนะสำหรับบางคนที่ถนัดโปรแกรมพวกนี้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครทำไม่เป็นเนี่ยหรือไม่อยากทำขี้เกียจทำอะไรก็ช่างนะ ก็โหลดไฟล์ที่ผมแจกฟรีไปใช้ได้เลยนะ หรือโหลดไปเก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่มีปัญหา อ่ะก็มาที่ส่วนแรกก็คือขนาดเส้นอย่างที่ผมบอกไป มันสามารถปรับได้ขนาดนี้เลยนะ อ่าเต็มจอเลยก็ได้ อ่ะถ้าเกิดเต็มจอเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่า เราคงไม่ถึงเต็มจอหรอก อ่าแต่ผมลืมบอกไปว่าไฟล์เทมเพลตของผมเนี่ยเป็นไฟล์ โฟร์ เค นะ จะคมชัดมากๆ ไฟล์ โฟร์ เค นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปใช้กับโปรเจกต์เล็กกว่า โฟร์ เค หรือโปรเจกต์ที่ใหญ่กว่า โฟร์ เค เนี่ยโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ โฟร์ เค นะ เพื่อนๆลากลงไทม์ไลน์เสร็จแล้วเนี่ย ลากจากแถบตรงนี้มาแล้วเนี่ย ลากลงที่ไทม์ไลน์ปุ๊บ ให้เพื่อนๆทำการคลิกขวาก่อนนะ แล้วก็ set to frame size หรือ scale to frame size ก็ได้นะ ให้เพื่อนๆกดก่อนนะ มันจะได้พอดีกับหน้าจอของเรา ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดนะ มันจะเริ่มไม่พอดีหรือจบไม่พอดีกับคลิปของเรานะ อันนี้ต้องแนะนำไว้สำหรับบางคนที่ไม่ได้ตัดที่ โฟร์ เค นะ ผมจะแนะนำไว้ทุกคลิปนั่นแหละ เพราะว่าไฟล์ของผมเนี่ยทำมาที่ โฟร์ เค นะ ส่วนใหญ่หรือทั้งหมดเลยเนี่ยแหละ ผมจะทำไว้ที่ โฟร์ เค ก็คือสำหรับบางคนที่ไปตัดใน โฟร์ เค ด้วยเนี่ย จะได้แบบไฟล์ไม่แตกจนเกินไปนะ ไฟล์ โฟร์ เค มันก็จะคมชัดมากๆ ก็มาที่การแก้ไขต่อนะ แล้วก็ขนาดเส้นปรับไปแล้วนะ เพื่อนๆก็ปรับกันได้ อ่า ผมจะปรับไว้ประมาณนี้ แล้วก็ตำแหน่งเส้น อ่า ตำแหน่งเส้นเนี่ยจะปรับตำแหน่งตรงในส่วนของ Effect Control ก็ได้นะ หรือจะปรับตำแหน่งที่ผมมีมาให้ก็ได้นะ ก็ลองเลื่อนดูเนี่ยครับ เลื่อนไว้ด้านบนก็ได้ บางคนเนี่ย เดี๋ยวนี้ผมก็เห็นบางคนเขาไว้ด้านบนนะ หรือจะไว้ด้านล่างเลยก็ได้ หลักๆเขาก็จะไว้ด้านล่างนี่แหละ อ่า หรือจะไว้ด้านล่างด้านบนเงี้ย ลองปรับกันดูนะ แล้วแต่เลยนะ อ่า แล้วแต่กันเลย แล้วก็ อ่า เดี๋ยวผมไว้ตรงกลางก่อนแล้วกัน จะได้เห็นชัดๆนะ แล้วก็สีของเส้น อ่ะ เดี๋ยวผมเลื่อนมาสักประมาณนี้แล้วกัน เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆ สีของเส้น อ่า มันจะมีสีเส้นหนึ่งกับสีเส้นสองเนี่ย ไอตัวสีแดงๆเนี่ย มันเป็นสีเส้นหนึ่งกับสีเส้นสองนะ มันมีสองสี เพราะว่าผมทำให้มันไล่สีได้ เพื่อนๆลองเปลี่ยนให้มันไล่สีกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองกับสีแดง มันก็จะเป็นสีเหลืองจากตรงนี้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีเหลือง ตำแหน่งสีเหลืองนะ แล้วก็ตำแหน่งสีแดงเนี่ยจะอยู่ขวาสุด ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นไปยันเกือบสุดเนี่ย มันก็จะเป็นสีแดง อ่า นี่ครับ เห็นไหม มันจะเป็นสีแดง ถ้าเกิดใครอยากได้ไล่สีเนี่ยก็ปรับกันอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้สีเดียวเนี่ยก็เอาสีเนี่ยไปดูดสี มันก็จะเป็นสีเดียว อ่า ใครอยากได้สีฟ้าเนี่ยก็เลือกไปแล้วก็กดสีฟ้า แต่ถ้าเกิดใครอยากได้สองสีไล่สีหากันเนี่ยลองปรับอย่างนี้ อ่า เห็นไหม มันจะไล่สี มันก็จะแบบสวยงาม อันนี้ก็คือแล้วแต่สำหรับบางคนที่อยากจะได้แบบไล่สี แล้วก็สีด้านหลังเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ก็คือไอ้ด้านหลังก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละ ใครอยากได้แบบขาวไปเลยก็เปลี่ยนไป ใครอยากได้แบบเทาๆติดเทาๆหรือดำๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เห็นไหม ก็เปลี่ยนได้ ก็ลองเปลี่ยนกันไป ใครอยากได้สีแดงก็เปลี่ยนไป เห็นไหม แต่ผมอาจจะเอาให้มันขาวๆประมาณนี้ อ่า สวยงาม แล้วก็มีอะไรอีก เส้นลาย อ่า เส้นลายอ่ะลองเลื่อนดู มันก็จะเป็นแบบประมาณอย่างเงี้ย อ่า เส้นมันจะแบบมีลายลายอ่ะ เออ เวลาเลื่อนเนี่ยมันก็จะเลื่อนอย่างเงี้ย ฟืด อย่างเงี้ย มันจะมีลายเส้น แล้วก็ความหนาของเส้นลายนะ ไอ้ตรงเนี้ยความหนา ลองปรับดู เนี่ยครับ เส้นมันจะถี่หรือจะหนาจะบางอะไรเงี้ย ลองปรับดูได้ อ่า แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบเนี่ยก็ปิดเส้นลายไป แค่นั้นเอง แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเปิดไว้เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีองศาอีก เพื่อนๆลองเลื่อนดู เห็นไหม มันจะมีองศาของเส้นลาย มันก็จะเป็นประมาณนี้ ฟืด อ่า อันนี้แล้วแต่ลูกเล่น ใครอยากได้ก็เปิดไป ถ้าใครไม่อยากได้เนี่ยก็ปรับเหลือศูนย์ไปเลย แค่นั้นเอง เส้นมันก็จะวิ่งไปประมาณนี้ แล้วก็ปรับตำแหน่งเส้น ผมจะไว้ด้านล่าง เอาไว้ด้านบนแล้วกัน อ่า ประมาณนี้ อ่า สวยงาม แล้วก็มาที่วิธีการวางไฟล์ตัวนี้แล้วกัน สมมุตินะ ไอ้ไฟล์พวกนี้เนี่ย ผมทำมาหน่วงเวลาด้านหน้าเนี่ย ห้า วิมั้ง ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด ก็ให้เพื่อนเอาเส้น playhead เนี่ยไว้ที่เฟรมแรกนะ แล้วก็ให้เพื่อนกดออกจากไฮไลท์ สมมุติเพื่อนๆกดที่ไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ย กดออกจากไฮไลท์ตัวนี้นะ กดออกเอาเส้น playhead ไว้ที่เฟรมแรก ให้เพื่อนๆกดตามผมกดที่คีย์บอร์ดนะ กดบวกฝั่ง numpad นะ กดบวก แล้วก็พิมพ์ไป ห้าจุดศูนย์ แล้ว enter อ่ะ มาที่ตำแหน่งนี้เนี่ย ไอ้ตำแหน่งนี้เนี่ย มันจะเป็นตำแหน่งที่เริ่มของตัว progress bar นี้เนี่ย ให้เพื่อนทำการตัดเลยก็ได้ กด Ctrl K ตัด แล้วเพื่อนๆลองเลื่อนดู อ่า เห็นไหม มันจะเริ่มเลื่อนแล้ว แล้วก็ให้เพื่อนไปที่ด้านหลัง ไอ้ตัวนี้เนี่ย อย่างที่ผมบอกเนี่ย ผมทำมาที่ ห้า นาที แต่ผมจะทำให้เพื่อนๆบีบ ไอ้ตัวนี้เนี่ย บีบระยะเวลาเนี่ย ให้มันเร็วขึ้น ให้มันพอดีกับงานที่เพื่อนๆตัดนั่นเองนะ อ่า แล้วก็ให้เพื่อนเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่หลังสุด แล้วก็พิมพ์ตามผมนะ แต่ก่อนพิมพ์เนี่ยให้เพื่อนกดออกจากตัวไฮไลท์ตัวนี้ก่อนนะ สมมุติเพื่อนๆเลือกตัวนี้อยู่เนี่ย กดออกก่อนนะ กดที่พื้นที่ว่างๆ กดออก แล้วพิมพ์ตามผมพิมพ์ลบนะ อันนี้เราจะย้อนหลัง เราจะเอาเส้น playhead เนี่ยมาย้อนหลังมา ห้า วิ ก็พิมพ์ลบที่คีย์บอร์ด แล้วก็ ห้าจุดศูนย์ enter ตอนนี้เนี่ยเรามาที่ก่อนที่เทมเพลตนี้จะหมด ห้า วิแล้ว ให้เพื่อนๆกดเลือกที่ตัวนี้นะ แล้วกด Ctrl K ตัด อ่า เห็นไหมไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตำแหน่งสุดของตัว progress bar ที่มันเลื่อนไปสุดขวามือแล้ว แล้วก็เท่ากับว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยที่เราตัดออกมาเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งที่เลื่อนจากซ้ายสุดไปขวาสุดตั้งแต่เริ่มจากวินาทีแรกเลยนะ แล้วก็ไอ้ตัวที่เราตัดทิ้งเนี่ย อันนี้เราไม่ต้องทิ้งไว้ก็ได้ เราไว้อย่างนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการให้มันหน่วงเวลา อ่า อันนี้สำหรับบางคนที่อยากให้มันหน่วงเวลาเนี่ย เห็นไหม ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเลื่อนเลย เพราะว่าผมทำหน่วงเวลาไว้ ผมมาเริ่มที่วินาทีที่ห้านะ วินาทีที่ห้า พอห้าวิเสร็จเนี่ย มันก็ค่อยเริ่มวิ่ง อ่า เห็นไหม มันจะเริ่มวิ่งแล้ว แล้วก็ด้านหลังเหมือนกัน พอมันสุดแล้วเนี่ย มันก็จะค้างไว้อีกห้าวิ อ่า แล้ววิธีใช้งานจริงๆเนี่ย ก็คือให้เพื่อนเอาลากอย่างนี้ เอาไอ้ตัวที่เราตัดออกไปก่อนก็ได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากหน่วงเวลานะ ก็ให้มันหน่วง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากหน่วงก็ลบทิ้งไม่ได้เลย หรือจะลบทิ้งตัวนี้ไม่ได้เลย อ่า แล้วก็เอาไอ้ตัวที่มันวิ่งเนี่ยมาวางให้ตรงกับงานของเราที่เราตัด เพื่อนๆอาจจะมีงานหลายตัวที่เราตัดแล้วเนี่ย ในไทม์ไลน์เนี่ยเรามีเยอะแยะไปหมดใช่ไหม สมมุตินะ สมมุติ เอออย่างนี้ปุ๊บ อ่าสมมุติงานเราเนี่ยมีแค่ จากตรงนี้เส้นเพจของผมเนี่ยถึงตัวนี้ก้อนนี้งานของเพื่อนเนี่ยวางภาพวางเสียงอะไรเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็เอาไอ้ตัว progress bar นี้เนี่ยไปวางวางเสร็จแล้วใช่ไหมแต่ตัว progress bar ที่ผมทำมาเนี่ยมันยาวกว่างานเพื่อนๆใช่ไหมให้เพื่อนๆครับกดตัว R ที่คีย์บอร์ดตัว R ที่คีย์บอร์ดเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือตัวนี้นะอ่ากดตัว R ที่คีย์บอร์ดแล้วก็ดึงจากขวามือเนี่ย ดึงจากขวามือเข้ามาให้มันชนกับงานของเพื่อนๆ ที่สุดเท่าไหร่เนี่ยก็ให้มันชนแค่นั้นนะอย่างนี้นะแล้วกดตัว V แล้วให้เพื่อนลองไล่ดูอย่างเงี้ยเห็นไหม ไล่ดูไล่ดูไล่ดู เพไปยันสุด มันก็จะพอดี กับงานของเรา นี่เป็นไงเห็นไหมมันจะสุดแล้วใช่ไหมงานของเราก็จะหมดพอดี จบพอดีเป๊ะเห็นไหมอ่าอันเนี้ยตัว R เนี่ยมันเป็นการ speed ภาพใช่ไหมนะมันเป็นการบีบภาพให้ภาพมันเนี่ยเล่นเร็วขึ้นภาพของเพื่อนๆเนี่ยมีขนาดไหนเนี่ยเพื่อนๆใช้ตัว R เนี่ยดึงเข้าดึงออกได้เลยนะแต่ต้องใช้ตัว R นะตัว R ที่คีย์บอร์ดก็คือคีย์ลัดตัวนี้เนี่ยแหละอ่า Rate Stretch to ตัวเนี้ยมันเป็นการยืดหดอ่าระยะเวลาของมันนั่นเองนะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะหน่วงเวลาอีกเนี่ยอยากขึ้นให้มันค้างเนี่ยก็เอามาต่อกันอย่างนี้มันก็จะเป็นการขึ้นไอตัว progress bar เนี่ยค้างไว้อีกห้าวิแค่นั้นเองนะใครอยากจะวางภาพอะไรก็วางแล้วแต่ได้เลยอ่าประมาณนี้นั่นเองวิธีการใช้งานไม่ยากใครไม่อยากทำเองเนี่ยเอาไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยไปใช้ได้เลยหรือใครอยากจะ Export เป็น เอ็ม โอ วี แบบไม่มีพื้นหลังเนี่ยเก็บไว้ก็ได้แล้วแต่ทำได้หมดเลยนะอ่าก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบไฟล์เทมเพลตตัวนี้กันนะถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆคอมเมนต์หน่อยละกันว่าไฟล์ตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงชอบไม่ชอบยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยละกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆจิ้มที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อดูตัวอย่างแล้วก็รายละเอียดที่คลิปวิดีโอนั้นๆได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับไฟล์เทมเพลตต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ไฟล์เทมเพลตแบบไหนเนี่ยอยากได้เทมเพลตอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับที่ผมทำขายนะเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะถ้าเกิดผมทำได้เนี่ยผมจะพยายามทำมาทุกรูปแบบเลยนะทำมาแจกเพื่อนๆฟรีๆเลยนะฝากเอาไว้แล้วกันนะใครอยากได้แบบไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับไปแล้วครับสวัสดีครับ